เรามานวดถนอมสายตานะคะ นวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้านะคะ หลังจากที่เราใช้สายตาเพ่งโทรศัพท์มาทั้งวันนะคะเพื่อนให้เราใช้นิ้วชี้นะคะ งอลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดคลึงที่หัวคิ้วนะคะ สามถึงห้ารอบ แล้วก็รีดออกที่หางคิ้วนะคะ ทำซ้ำสักสิบครั้งนะคะ แล้วก็รีดใต้ตายกขึ้นนะคะ รีดออกแล้วก็ยกขึ้นนะคะ ค่ะ ก็จะช่วยกระตุ้น คอลลาเจนใต้ผิวหน้าเราด้วยนะคะ ก็มีแต่ประโยชน์นะคะในการนวดนะคะ แต่พยายามยกขึ้นนะคะ ไม่รีดไม่ลงนะคะ ค่ะ ไม่รีดลงนะ ค่ะ แล้วก็นวดคลึงที่ขมับนะคะ บริเวณนี้ไม่ต้องกดแรงนะคะ เราก็นวดคลึงจนกว่าเราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ สันมือนะคะ หรือส้นมือนะคะ โกยยกกระชับนะคะที่ ร่องแก้มนะคะ ขึ้นแบบนี้นะคะ รู้สึกผ่อนคลายดีมากๆเลยนะคะ